คือตอนนี้อะค่ะเรามีเป็นตัวจัดสวนถาดแคคตัสค่ะก็คือว่าเราจะให้ลูกค้าค่ะเลือกแคคตัสในร้านนะคะประมาณ ห้าถึงหก ต้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาจัดเป็นสวนถาดโดยการจัดสวนถาดค่ะเราก็จะมี staff คอยแนะนำให้อะค่ะว่าเหมือนลำดับการจัดต้องเอาต้นสูงไว้ข้างหลังหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี staff คอยแนะนำว่าต้องเอาไปดูแลยังไงเพราะว่าเหมือนลูกค้าหลายๆคนนะคะเขาอยากจะได้แบบแคคตัสหลายๆต้นรวมกันไปตั้งบนโต๊ะทำงานแต่คือแบบไม่มีความรู้ที่จะดูแลแล้วแบบเอาไปทุกครั้งเขาก็บอกเอ้ยมันเน่าทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะให้ความรู้กับลูกค้าด้วยว่าต้องเลี้ยงดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเออหลังจากลูกค้าเอาตัวเวิร์กช็อปจัดสวนถาดเนี่ยค่ะกลับไปแล้วอะค่ะและมีปัญหาอะไรก็คือสามารถแบบ แชทเข้ามาปรึกษาเราได้ตลอดค่ะ ก็คือว่าเราอะค่ะอยากให้เหมือนลูกค้าที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเวลาไปคาเฟ่หรือว่าเวลาว่างๆค่ะไม่รู้จะไปไหนดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกิจกรรมจัดสวนถาดกิจกรรมที่ใช้เวลาสักชั่วโมงนึงอะค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบว่าลดการใช้มือถือลดการอยู่กับหน้าจออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มากับมาแบบเพลินๆนั่งฟังเสียงเรือบ้างเสียงลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดสวนถาดไปเพลินๆนะคะก็คือเหมือนการแบบฝึกสมาธิไปในตัวค่ะ